ก็พูดตรงๆไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
ไปหาอาหารให้ลูกหลานกิน เพราะในบ้านไม่มี
ก็เนี่ยลำบากเนี่ยก็ต้องออกมาหาถ้าไม่ออกก็ไม่มีอะไรกินแล้ว
แม้จะเป็นเขตเมืองหลวงแต่ชาวกรุงเทพมหานครในหลายพื้นที่ซึ่งถูกน้ำท่วมก็ประสบความทุกข์ยากลำบากไม่น้อยไปกว่าพื้นที่หลายจังหวัดก่อนหน้านี้ทั้งเรื่องของอาหารการกินการใช้ชีวิตและโรคภัยไข้เจ็บที่มากับน้ำที่การช่วยเหลือดูแลยังเข้าไปไม่ทั่วถึง วันนี้รายการความหวังกลางสายน้ำได้ติดตามภารกิจของโครงการน้ำใจจาก Thaibeverage คนไทยให้กันได้เดินทางไปมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ให้กับชาวบ้านย่านถนนสงประภาและถนนประชาอุทิศเขตดอนเมืองซึ่งที่นั่นระดับน้ำโดยเฉลี่ยสูงกว่า1 เมตรและเริ่มมีสีดำส่งกลิ่นเหม็นรวมทั้งชาวบ้านจำนวนมากก็ยังไม่ยอมย้ายออกนอกพื้นที่ นอกจากสิ่งของบรรเทาความทุกข์ยากไปมอบให้กับชาวบ้านแล้วยังมีหน่วยแพทย์อาสาเคลื่อนที่ของโรงพยาบาลกรุงเทพซึ่งนำแพทย์มารักษาคนป่วยและมีสัตวแพทย์อาสาเข้ามาดูแลสัตว์ที่เจ็บป่วยรวมทั้งยังมีรถของเจ้าหน้าที่ทหารที่ส่งเข้ามาช่วยลำเลียงสิ่งของและช่วยอพยพคนพร้อมกับสื่อสารทำความเข้าใจกับชาวบ้านที่ยังไม่ยอมอพยพตลอดเส้นทางจะเห็นว่ามีชาวบ้านเข้ามายืนรอรับความช่วยเหลือเป็นจำนวนมากซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการขาดแคลนเรื่องของอาหารการกินเป็นอย่างมาก ขณะนี้ผมอยู่กับคุณชาลอต โทนวนิกนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรของบริษัท Thaibeverage นะครับนี่อยากถามคุณชาลอตว่าโครงการ Thaibeverage น้ำใจ Thaibeverage
ค่ะ
ที่นำของมามอบให้กับชาวบ้านนะครับมีความเป็นมาเป็นไปยังไง
ค่ะ คือเราความจริงทำต่อเนื่องมากเลยนะคะตั้งแต่ลพบุรีมาเลยก็ไล่ลงมาก็เห็นว่าความเดือดร้อนเนี่ยของประชาชนจะมีค่อนข้างมากขณะเดียวกันหน่วยงานรัฐเนี่ยอาจจะกระจายไปไม่ถึงนะคะเราก็มองว่าการทำของเราคือการทำต่อเนื่องนะคะก็มีถุงยางชีพมาแจกตามที่ต่างๆก็เรียกว่าเกือบทุกวันนะคะแต่ขณะเดียวกันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งคือการตั้งเหมือนกับว่าเป็นโรงอาหารให้นะคะก็จะไปตั้งตามจุดต่างๆ
ครับ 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 อืม
คิดว่างานนี้เนี่ยคือว่ายังไงคนไทยก็ต้องช่วยกันนะคะ
ครับ ครับผม
จะหวังพึ่งทางภาครัฐอย่างเดียวก็คงไม่ได้นะคะ
แต่เหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ซึ่งขยายพื้นที่ความเดือดร้อนออกไปเป็นจำนวนมากแต่นอกจากความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นก็ยังทำให้เราได้เห็นถึงน้ำจิตน้ำใจของคนไทยที่ไม่ยอมทอดทิ้งกันอย่างเช่นคนกลุ่มนี้ที่นำอาหารฟรีมาทำแจกให้กับคนที่เดือดร้อนในย่านชุมชนถนนประชาอุทิศ
มีผัดซีอิ๊วค่ะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว แล้วก็ขนมจีนน้ำยาป่าค่ะ
อ๋อแล้วเราไปเอาของมาจากไหนมาทำแจก
ก็โตเจริญพรเขาทุกสาขา90 สาขาเขาให้มาค่ะ
อ๋อก็คือทำแจกชาวบ้านในบริเวณนี้
ค่ะ ค่ะทำแจกชาวบ้านบริเวณนี้ค่ะ
ทั้งหมดนี้คือน้ำใจที่วิกฤตแค่ไหนคนไทยก็ยังให้กันได้เสมอสมศักดิ์นาชัยนาคถ่ายภาพณัฐราวุฒิเมืองสุขสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยรายงาน